สวัสดีครับทูเอฟซีอีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอการสรุปหลังเกมสำหรับ 2 คู่ 2 สนามนะครับที่แอนฟิลด์แล้วก็ที่บรามอนเลนบ้านของเชฟอยู่นะครับโดยที่เราจะไปโฟกัสกันที่ 2 คู่นี้ลิเวอร์พูลเอาชนะเอเวอร์ตัน2-0 แล้วก็เชฟยูแพ้คาบ้านต่อทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยที่แมนยูได้ 3 แต้มแต่หืดจับมีบทสรุปอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับ 2 คู่นี้เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไปเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกา Channel นะครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกคู่เร็วนะครับ ศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์จบลงด้วยชัยชนะของฝั่งสีแดงหงแดงลิเวอร์พูลนะครับโดยที่ในเกมนัดนี้แน่นอนครับแม้ว่าลิเวอร์พูลจะฟาด 3 คะแนนตามเป้าหมาย แต่เกมหลังจากพักเบรกทีมชาติแล้วได้พักน้อย เราได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีข้อผิดพลาด ข้อที่ต้องปรับปรุงอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาก ซึ่งเกมนัดนี้ครับ เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับงานง่ายนะครับเอาตรงๆคือผมก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าชอนไดจะสั่งให้ลูกทีมเล่นแบบนี้ เล่นแบบไหนคือเล่นแบบเจียมเนื้อเจียมตัวเล่นแบบ ไม่ต้องไปบู๊ดุดันถึงลูกถึงคนไม่ต้องเข้าบอลหนักอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นในการตอบโต้แบบเจ็บๆนะครับคือ ชอนไดส์กำชับกำชาลูกทีมว่าเกมนัดนี้ ถ้าได้1แต้มถือว่าเป็นโบนัสใหญ่มาก เพราะพวกเขาก็รู้ตัวเองว่าเอ้ยสถานการณ์ทุกอย่างคุณภาพต่างๆเป็นรองทางด้านของลิเวอร์พูล ถ้าไปเปิดหน้าแรกถ้าไปบุกใส่อย่างเดียวเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะ เจ็บตัวกลับมาก็ได้นะครับดังนั้นต้องเล่นแบบอดทนอดกลั้นรอจังหวะตัวเองระมัดระวังในตัวเองด้วยนะครับซึ่งการจัดตัวของชอนไดส์นั้นก็เป็นใน step ที่มันควรจะเป็นนะครับผมก็เห็นด้วยตรงนี้เพราะว่าที่ผ่านมาอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็คงเอาไว้ซึ่งในระบบการเล่น 4-4-1-1 กองหน้าตัวเป้าก็เป็นคนเดิมโดมินิกคาลเวิร์ตเลวินข้างหลังก็จะมีอับดุลไดดูกูเร่แล้วก็มีคู่มิดฟิลด์ที่ชอนไดส์ชอบมากในขณะนี้ก็คือโอนาน่ากับทางเจมส์การ์เนอร์นอกนั้นเป็นดไวส์แมกนิวแล้วก็แจ็คแฮร์ริสันซึ่งชอนไดส์ก็วางโครงแบบนี้นะครับเป็นการเล่นที่โอเคเดี๋ยวรอโอกาสตัวเองให้ได้ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ต้องปิดเกมทันทีทำประตูให้ได้ทันที ซึ่งแน่นอนครับต้องชมแท็กติกของชอนไดส์ตรงนี้ด้วยการสั่งให้ลูกทีมเปิด press สูงเลย แล้วก็ไล่ตั้งแต่แดน 2 ไปถึงแดนที่ 3 เพื่อไม่ให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีการตั้งเกมได้แบบถนัดถนีซึ่งก็ถือได้ว่าแท็กติกตามที่ชอนไดส์วางเอาไว้เนี่ยมันทำให้ลิเวอร์พูลนะครับโดนความกดดันแล้วก็ปิดการเข้าทำลิเวอร์พูลได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในขณะที่ในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยได้โอกาสของตัวเองเกมนัดนี้เราได้เห็นว่าลิเวอร์พูลก็สามารถที่จะสร้างโอกาสในการจบสกอร์ได้พอสมควรนะครับแต่ ที่น่าตกใจคือนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ย บังคับบอลให้ตรงกรอบหรือว่าเป็นประตูได้น้อยมาก ความเด็ดขาดในการปิดบัญชีคู่แข่งมันหายไปครับ คือมันยังห่างไกลในจุดที่ ลิเวอร์พูลควรจะเป็น ลิเวอร์พูลเคยทำได้ดีกว่านี้เยอะมากนะครับแต่ลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะไปอยู่ในจุดนั้นได้เกมนี้เอาจริงๆแม้ว่าเอเวอร์ตันโดนไป2ตุง2ดอกแต่สิ่งที่เราได้เห็นคือจอร์แดนพิกฟอร์ด เกมก่อนหน้านี้เขางานชุกมากกว่านี้นะครับ และเมื่อเทียบกับจำนวนที่ลิเวอร์พูลสามารถสร้างโอกาสได้เนี่ยอยู่ที่26 ครั้ง ในการยิงประตูนะฮะ แต่เมื่อตรงกรอบได้เพียง 6 ก็ต้องถือได้ว่าเป็นในมาตรฐานที่ต่ำเกินไป การยิงไกลโอเคมันเกิดขึ้นแต่การบังคับให้มันตรงกรอบนั้นมันน้อยเกิน การเล่น Open Play มันเกิดขึ้นแต่การที่จะไปจบสกอร์แบบสวยๆก็น้อยเกินไป ตรงนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่เจอร์เก้นคล็อปต้องไปแก้ไขกันต่อว่าเฮ้ยทำไมข้อผิดพลาดแบบนั้นมันเกิดขึ้นล่ะ ในขณะเดียวกันครับ ลิเวอร์พูลเองก็โชคดีเหมือนกันนะครับที่อิบราฮิมาโกนาเต้ยังอยู่ในสนามลิเวอร์พูลเดินออกจากสนามเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดครบ 11 คน เพราะว่าใบเหลืองที่ 2 ตอนนั้นเนี่ยจะว่าไปแล้วให้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการขัดขวางคู่แข่งแบบเจตนา แต่รอดตัวพอรอดตัวปุ๊บเจอร์เก้นคล็อปทีมงานรู้ตัวเลยว่าเฮ้ยไม่ได้ละนั่นคือแบบเหลืองแก่ๆแล้วถ้าโดนอีกโดนแน่นอนนะครับดังนั้นก็เลยตัดสินใจถอดเร็วถอดอิบราฮิมาโกนาเต้ออกมาพักถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ส่งเอาโชมาติบลงมาเล่นแทนแล้วก็สามารถที่จะประคับประคองทีม ไม่ให้เสียประตูได้จนท้ายที่สุด ซึ่งแน่นอนครับเกมนัดนี้เหมือนจะจบลงด้วยผลเสมอนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็ใช้โอกาสเปลืองนะครับรวมถึงจังหวะจะโคนอะไรก็ขาดขาดเกินเกินในขณะที่เอเวอร์ตันก็รอแค่เอาผลเสมอคือมันเป็นแต้มที่พวกเขาพึงพอใจในการมาเยือนสนามที่แข็งแกร่งอย่างแอนฟิลด์นะครับถ้ามันจะมีบทที่จะเอาชนะกันเนี่ยสำหรับทางฝั่งลิเวอร์พูลอาจจะต้องรอในเรื่องของการได้จุดโทษอะไรประมาณนี้สุดท้ายมันได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันเกมอึดอัดเกมที่แบบเอ้ยมันเจาะยังไงก็ไม่เข้ายิงยังไงก็ไม่ตรงอะไรแบบนี้ เป็นเอเวอร์ตันต่างหากนะครับที่โอ้โหผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันพลาดเองแบบง่ายเกินไปไหมทั้ง2ช็อต2คราเลยแต่อย่างเช่นแอชลีย์ยังคุณก็รู้อยู่ว่าคุณมีใบเหลืองติดตัวแต่คุณยังทะเลอะทะล่าไปทำฟาวล์อีกครับตรงนี้มันก็ช่วยอะไรไม่ได้คุณพลาดเองคุณต้องโดนลงโทษนะครับไปอาบน้ำก่อนเลยพอจาก11เหลือ10งานยากงานหยาบสำหรับเอเวอร์ตันทันทีเพราะว่า ผู้เล่นน้อยกว่าคุณต้องไล่บอลเรื่อยๆมันเหนื่อยมากนะครับในขณะที่พอเปลี่ยนตัวนะครับชอนไดส์เดิมพันด้วยการเอาเซนเตอร์มาอีกคนหนึ่งอย่างไมเคิลคีนแต่ไมเคิลคีนอีกแล้วครับนี่ก็เจ็บเจ็บแต่ไม่จำผิดพลาดซ้ำๆซากๆนะครับคือโฉงฉางเฟอะฟะมาตลอดในช่วงหลังๆที่ได้เห็นไมเคิลคีนได้ลงสนามสุดท้ายก็เป็นแบบนั้นไมเคิลคีนเองก็ทำพลาดกลางแขนฟ้อนรำในสนามอะไรแบบนี้โดนแล้วก็เสียจุดโทษโมซาลาก็ซัดเข้าไปไม่พลาดลูกที่2ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับจังหวะที่ เกมโต้กลับหลังของทอฟฟี่ลอยอยู่แล้วนะครับตรงนั้นก็มีพื้นที่ว่างในการเจาะในการเข้าทำเยอะมากดาวินนูเนียสก็ประสานงานทางโมซาลาอีกครั้งหนึ่งครับถือว่าเป็นมุมบวกของทางลิเวอร์พูลไปในช็อตนั้น สรุปแล้วนะครับถือว่าเป็น 3 แต้มที่ลิเวอร์พูลเนี่ย เล่นกันไม่ได้ดีสุดแต่ก็ไม่ได้แย่สุดนะคือกลางๆอยู่ตรงนี้นะครับแต่ก็เป็นการเก็บ 3 แต้มที่เป็นไปตามเป้าหมายคือเกมลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเล่นสวยหรือว่าจะเล่นแย่คุณต้องมี 3 คะแนนติดไม้ติดมือเพราะว่าคุณต้องแข่งขันกับทั้งซิตี้สเปอร์อาร์เซนอลบริเวณหัวตารางคุณต้องชนะให้ได้ในเกมลักษณะแบบนี้แล้วลิเวอร์พูลเองก็สามารถเก็บ clean sheet ได้เป็นครั้งที่ 2 ของซีซั่นนี้และทั้ง 2 ครั้งเกิดขึ้นที่สนามแอนฟิลด์ทั้งหมด ซึ่งก็เป็นการเรียกความมั่นใจหลังจากพักเบรกทีมชาตินะครับหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้เป็นใจมากนักนะครับในช่วงพักเบรกทีมชาติเพราะว่าแอนดรูว์โรเบอร์สันเจ็บไปตรงนี้ก็เป็นงานแก้ของทางเจนคล็อปต่อนะครับดังนั้นก็ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลจะต้องทำผลงานให้ดีอย่างต่อเนื่องมีความคงเส้นคงวานะครับถ้าอยากจะไปวัดในเรื่องของการเป็นแชมเปี้ยนออฟ england ในช่วงบั้นปลายนะครับ นั่นคือบทสรุปของทางลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันทีนี้ไปดูบทสรุปของอีกคู่หนึ่งครับอย่างเชฟยูกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแสดงความยินดีกับแฟนผีด้วยนะครับที่คุณได้ 3 คะแนนแต่หืดจับเหมือนกันนะฮะซึ่งในเกมนัดนี้ภาพรวมนะครับแมนยูนำก่อนนะครับจากสกอตแม็กโทมิเน่แม็กโทนี่ก็ยิงอีกแล้วนะครับแม็กโทยิงให้ผีแดงขึ้นนำนาที 28 แต่แม็กโทเองก็มาทำให้ทีมเสียจุดโทษนาทีที่ 34 แล้วก็เป็นโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ยิงจุดโทษเข้าไปไม่พลาดนะครับ แล้วก็แมนยูมาได้ลูกประตูชัยนาที 77 จากเดียโก้ดาโลเกมนัดนี้สิ่งที่ได้เห็นจากเกมที่แมนยูสามารถบุกไปควัก3คะแนนที่บรามอลเลนบ้านของเชฟยูได้เนี่ยสิ่งที่ได้เห็นคือเกมนี้ ผีแดงเครื่องร้อนช้ามากเป็นผีแดงเครื่องดีเซล ในช่วง 20 นาทีแรก ไม่ได้เห็นอะไรที่เป็นแบบแง่งามบวกเลยสำหรับทีมแมนยูแต่ทำไปทำมาจู่ๆก็มาได้ประตูจากสกอตแม็กโทมิเน่ ซึ่งแฟนผีก็งงเหมือนกันเฮ้ยเล่นก็ไม่ได้ดีนี่หว่าแต่ทำไมถึงขึ้นนำถูกต้องไหมครับ จากนั้นก็มาเสียประตูแบบดื้อๆจากแฮนด์บอลของสกอตแม็กโทมิเน่เราก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมต้องมาสะบัดแขนอะไรช็อตนั้นด้วย แล้วก็ลงเอยด้วยการเสมอในช่วงพักครึ่ง ซึ่งจะว่าไปตามเนื้อผ้านะครับปีศาจแดงเองก็ไม่ได้ข่มทางด้านของเจ้าถิ่นเชฟยูเลย เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 56-44% เรียกว่าค่อนข้างใกล้เคียงและก็ได้ส่องยิงน้อยกว่าดาบคู่ด้วยนะครับในช่วงจังหวะครึ่งแรก ดาบคู่ได้ยิง 7 ผีแดงได้ยิง 6 แล้วส่งบอลเข้ากรอบได้น้อยกว่าด้วยนะครับเชฟยูได้ยิง 4 ผีแดงตรงกรอบ 3 แต่ครึ่งเวลาหลังครับก็ต้องชมทางเอริกเทนฮากที่สามารถแก้เกมปลุกเร้ากระตุ้นลูกทีมได้นะครับครึ่งหลังเนี่ยของปีศาจแดงดูดีกว่าครึ่งเวลาแรกนะครับโดยที่ครึ่งหลังนะครับยกระดับการเล่นได้ดีขึ้นครองบอลได้มากขึ้นสร้างโอกาสได้มากขึ้นเรื่อยๆกดดันแนวรับของเชฟยูได้ต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งมาได้ลูกยิงประตูสุดสวยของดิโก้ดาโลซึ่งเกมนัดนี้ถ้าจะมองถึงบทสรุปจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ การที่จะทำให้ตัวเองนะครับขย่มคู่แข่งอย่างไร ตรงนี้เป็นการบ้านของเอริกเทนฮากเหมือนกันคือถ้าคุณจะเล่นแบบนี้สุ่มเสี่ยงต่อการโดนนะครับแล้วจะทำให้คู่แข่งเนี่ยไม่กลัวคุณนะฮะเทนฮากต้องทำอย่างไรก็ได้ที่จะทำให้คู่แข่งที่ต่ำชั้นกว่ามาตรฐานด้อยกว่าเนี่ย ต้อง เกรงกลัวทางด้านของแมนยูบ้างนะครับ ในขณะเดียวกันครับเกมนัดนี้ชัดเจนว่ากองหน้าตัวรุกใช้โอกาสเปลืองเกินไปมีหลายครั้งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นประตูแต่ก็เฉี่ยวไปเฉี่ยวมายิงทิ้งยิงขว้างรวมถึงลูกชนคานไป2ครั้ง ซึ่งมันควรจะต้องเป็นเกมที่ชนะได้ง่ายกว่านี้สำหรับแมนยูนะฮะแล้วในขณะเดียวกัน เกมแดนกลางกับเกมรับต้องกระชับมากกว่านี้เพราะว่าคุณปล่อยให้เชฟยูมีโอกาสส่องมากเกินไปหน่อยเกมนัดนี้เชฟยูมีโอกาสส่องมากถึง12ครั้งนะครับและยิงตรงกรอบได้ด้วยถึง6ครั้งด้วยกันซึ่งถือว่าเลวร้ายเหมือนกันนะครับสำหรับเกมเชฟยูที่เอาตรงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายยังดีที่ว่าเกมนัดนี้อันเดรโอนาน่าเขาไม่ใช่จุดอ่อน เขามีช็อตเซฟด้วยมีช็อตเซฟหนึ่งๆได้เยอะอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปแก้ไขกันต่อสำหรับทางทีมแมนยูถ้าอยากจะขยับตัวเองขึ้นมาอยู่ที่หัวตารางคุณต้องดีกว่านี้ครับเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยครับเป็นบทสรุปกระชับได้ใจความของทั้ง2คู่ลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ